ขอให้เปิดพลังงานออกมาได้แม่นยำ ผ่านไพ่ครูแม่มดSARAHของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาด้วย ขออนุญาตเปิดพลังงานของชาวมังกรนะคะ ลัคนาราศีมังกรนะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะ ใบแรกนะ เป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ The Moon คุณมังกรดูเศร้าๆล่ะ ขยายพลังงานนะคะ คุณมังกรต้องมีปัญหานะ แต่ว่าเรื่องอะไรดูก่อนนะ สองเหรียญ ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ มีปัญหา ถ้าเรื่อง relationship ก็ต้องมีปัญหากับคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่ตอนนี้ The Chariot น่าจะเพิ่งโป๊แตกเลยอะชาวลัคนาราศีมังกร เพิ่งไปรู้อะไรมา มีเหตุให้ได้ต้องรู้อะไรบางอย่าง ห้าเหรียญ มีการเปลี่ยนไปของใครบางคน ไม่เหมือนเดิม King of Cups ไม่ตรงปก ย้อนแย้งกับการกระทำกับคำพูดนะคะ อาจจะโดนเทด้วยซ้ำ ในบางคน เทเขาก็ได้ เขาเทเราก็ได้ แล้วก็เป็น The Moon เพราะว่าอาจจะแบบกลางอากาศเลยนะคะ สามไม้เท้า คุณมังกรน่าจะไปรู้แล้วล่ะว่าเขาไม่ได้มีคุณมังกรคนเดียว หรือเขาไม่ได้โสด อีกใบแล้วกัน The Empress เขาไม่ได้มีคุณมังกรคนเดียว แล้วมีใครบางคนไปเริ่มต้นใหม่แล้ว มี option ใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็หรือไม่เราก็เป็น option ใหม่ๆของเขา แล้วทำให้เขาอะโดนคนของเขาจับได้ แล้วอาจจะมีโอกาสที่เขาอาจจะเปลี่ยนไปจากเรา ทั้งๆที่มันอาจจะดูดีเริ่มต้นมาอย่างดีเลย แต่ว่ายังไปไม่ถึงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมังกรอยากรู้ แม่มดขอรูปนะคะ ขยายพลังงานนะ ถามจากครูบาอาจารย์ให้ดีกว่านะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ขอบคุณรีวิวที่ผ่านมานะคะ ที่เขียนให้แม่มากมายเลย แล้วก็เข้าไปอ่านได้ในห้องรีวิว ปักหมุดไว้ให้คลิปบนสุดช่องแม่มดSARAHนะคะ ใน TikTok นะ เขาไม่จริงกับคุณแน่นอน ครูบาอาจารย์บอกงี้เลยนะคะ แล้วก็ เขาไม่ได้คิดที่จะปักหมุดที่ชาวลัคนาราศีมังกรนะ เพราะนั้นคุณมังกร ไม่ควรจะไปต่อ และสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเขาไม่ปักหมุดที่ชาวลัคนาราศีมังกรแน่นอน ถ้าพลังงานทั้งหมดนี้ตรงกับสิ่งที่คุณมังกรเจอ กดหัวใจคอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนให้แม่มดด้วยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก เจอกันคลิปหน้า